ยายแมว
ฮะอีกแล้วบ่
อีกแล้วเหมือนเดิมจ้า
เอา
อามาอามา
เอาไป
ยายแมว
ตายได้ตายดีเนาะคนนี่ก็ได้
โอ้ยสมมาเว่าคือพญายแฮกเทละบัดนี้
เออจำปี
จ้า
มากก็ดีแล้วไปฝากเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มีอย่างนอกบาทนี่ เรียบร้อยไปแล้ว
นี่ ฝากยาดองแม่เอาเสิร์ชแน่
เอา คือสิได้ฝากยาดองไปให้เอาเสิร์ชค่าอีหยังบัดนี้ยายแมว
ค่าตอก
ฮะ
ค่าตอก
เอ็นนั่นนั่นนั่น
เอาไปให้เราโลดเราหูอยู่ดอกเอาเอาเอาฝาก
ค่าต่อค่าต่อ เอาเสิร์ช
หืมเอ้า ว่าจังไหนจำปี
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
ก็ว่าเสียวฟาดโกไปฉีดเขานี่แล้ว
คือสีดดูสีดดันแท้ล่ะ
เอ้า อยากให้มันงามเนาะจำเป็นต้องฉีดเด้
สมพง
เจ็ดมือสิบห้ามือต้องฉีดนี่ฟาดโก ว่าแต่ว่าจำปีไปยังไงมาจังไหนก็วะ
โอ้นี่ ยายแมว
อืม
แล้วฝากยาดองมาให้เจ้า
ฝากยาดองไม่เฮา ค่าเอียงจำปี
เอาแต่ค่าที่เจ้าไปตอกให้แล้วนั่นเด้
ค่าตอกว้า ยายอันนี้ก็ได้โว้โพดโพ่โว้บ่จงบ่เหลือ อืม
ก็จังว่านี่ล่ะข่อยขึ้นจากหัวเขาเล่าเว้าอยู่
บ่
ข่อยไปเก็บเงินค่าฌาปนกิจอยู่น้ำเล่าอยู่บ้าน
เออว่าจังได
จังใดจังว่าฝากยาดองมาให้เอาเสิร์ช
อืม
ค่าตอกพันนะ เอาเสิร์ช
ว่า
ให้ข่อยถามแน่
ถามหยัง
เจ้าไปตอกให้เราอีหลีอยู่บ่
อืม
เว้ย มันตอกง่ายตอกได้ปานนั้นบ่เอาเสิร์ช
อืม มันบ่ได้ยากเด้ ภาษาตอกหูเก่า
เว้ยหมู่เจ้าสองคนนี่เนาะ
อืม
จะเป็นคือกัน
เออ
งึดหลาย
เนาะสิไปเงินหยังภาษาตอกซ้ำนั่น
ก็งึดละเนาะ
เงินอีหยัง
เล่ามาห้องเจ้าไปนี่เจ้าก็ฟ้าวไปหาเล่า
อืม
คือสิใจง่ายแท้
นี่ก็คนมาห้องไปตอกเนาะสิว่าจังได๋ซั่น
แต่ว่าข่อยของใจอยู่เรื่องหนึง
เรื่องหยัง
แล้วคือกล้าห้องเจ้าไปตอกหึ
เอา เป็นหยังสิบ่กล้า
เอา ฟังเด้อ
เออ
กันเล่าเป็นผู้หญิงเจ้าเป็นผู้ชาย
เออ
ผู้หญิงมาห้องผู้ชายไปตอกบ่ได้
ได้ เพราะย้อนว่าตัวเล่าน่ะบ่มีผัว
เออ
แล้วก็เฮือนเล่าน่ะบ่มีผู้ชาย
ก็จังว่านี่แหล้ว
อืมมันจำเป็นเด้ ก็เลยต้องไปซอยตอกสันหวา
ว้ายชัดเจนเลยบาดทีนี้
ชัดเจนหยัง
ก็เจ้าไปตอกให้เล่าเนาะ
โอ้อันที่ว่านี่คือว่าเป็นตอกแนวนั้นเด้แต่จำปี
มันตอกแนวใดสัน
อันที่ว่าเนี่ยคือไปตอกสังกะสีสังกะสีนี่นะ
ฮะตอกสังกะสี
เออ
โอ้ ข่อยละไปตอกแนวนั้น
ตอกอีหยัง
ตอกอันนั้นละ
แสดงว่าตัวนี่คือเลิก แม่นอยู่บ่
บ่ดอก ตอกสังกะสีวะนี่แม่
กระตอกสังกะสีนั่น แสดงว่าตัวคิดไก่สัน เขาไม่ได้คิดปานนั้นแสดงตัวคิดไก่กว่าเฮา
เออ
เออ
เอาอย่าดองเจ้า
เออ มาเอามาอย่าดองนี่ มันสิคำมันสิเฝ้าไปซีด
อืม
ไปซีดเขา เนี่ยตะเวนสีตกดินก้อนเนี่ย
แม่นอยู่ดอก
เออไปไปตัวเดี๋ยวเฝ้าเมื่อ
แล้วก็ได้สัน
เออเมื่อ